อือหือ ฟ้องสสโรม แล้วแพ้ คำถามคือมันเป็นชัยชนะของใครกันแน่ วันนี้ศาลอาญามีคำตัดสิน ยกฟ้องคดีที่สวอุปกิตฟ้องรังสิมันต์โรม ว่าหมิ่นประมาทผ่านการอภิปรายในสภา แต่ศาลบอกว่า คุณเป็นนักการเมืองนะครับ ใครๆเขาก็ตรวจสอบคุณได้ และที่โรมพูดไม่ได้กุขึ้นเองครับ มันมาจากข้อมูลของตำรวจ จากอัยการ เป็นเอกสารราชการทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือการทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎร แต่เดี๋ยวพี่น้องครับ ถ้าโรมแพ้คดีนี้ มันไม่ใช่แค่โรมที่โดนปิดปาก แต่หมายถึงคนอย่างเราทุกคนที่กำลังจะไม่มีสิทธิพูด ลองที่ดูนะครับ ถ้าการอภิปรายในสภาเท่ากับโดนฟ้อง แล้วแบบนี้ใครจะกล้าพูด ใครจะกล้าขุด ผมฮอยครับ คนธรรมดาที่อยากเห็นประเทศมีอนาคตที่พูดได้โดยไม่ต้องกลัวฟ้อง นี่ไม่ใช่แค่คดีหนึ่ง แต่มันคือเส้นบางๆ ระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการ แล้วคุณล่ะ คิดยังไง เห็นด้วยไหมว่าศาลควรปกป้องเสรีภาพการตรวจสอบ มากกว่าปกป้องหน้าคนมีอำนาจ คอมเมนต์ไว้เลยครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างใคร แต่อย่าปล่อยให้เสรีภาพกลายเป็นแค่คำหรูๆบนกระดาษ และที่สำคัญที่สุด อย่าฟังจนเพลินจนลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสลัดเน่าเล่าข่าวกันนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป โชคดีกันทุกคนนะครับ